สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นรีวิวของในร้านค้า Paimon เดือนธันวานะครับ ว่าควรแลกไหมอ่าซึ่งก็คือมีตัวละครบาบาร่าคายะ แล้วก็อาวุธตระกูลรอยัลนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้คำตอบสั้นๆนะ ก็คือไม่ควรแลกนะครับ ทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเลยนะครับผมยังไงใครอยากรู้แค่ตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามก่อนปิดคลิปด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าสาเหตุคืออะไร ก็เดี๋ยวจะเริ่มอธิบาย เริ่มที่ตัวละครก่อนก็คือตัวของบาบาร่านะครับ คือบาบาร่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นตัว heal ที่จัดว่าดีมากตัวหนึ่ง โดยเฉพาะในบรรดาสี่ดาวเป็นตัวที่ดีมาก แล้วก็ผมเองก็ใช้ใน Abyss ตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสิบเอ็ดได้นะครับ ชั้นสิบสองใช้ไม่ได้เพราะว่ามันมี debuff น้ำแข็ง เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้วตัวของบาบาร่าเป็นตัวที่ดีนะครับ โดยเฉพาะชั้นสิบนี้ยิ่งดีมากเลย แต่ว่ากลุ่มดาวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้โดดเด่นจนขนาดว่าจะเป็นต้องเปิดหานะครับ คือทุกคนมีบาบาร่าฟรีอยู่แล้วนะ ไม่หนึ่งก็ ไม่ได้มาหนึ่งตัวก็ได้มาสองตัวก็คือหนึ่งกลุ่มดาว คราวนี้กลุ่มดาวที่เด่นเนี่ยก็คือกลุ่มดาวที่สองที่ลดระยะเวลา cooldown ของวงแหวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครจะได้โบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครที่เรากำลังควบคุมอยู่ ซึ่งก็ถือว่าดีกับตัวอย่างชายกับซิงชิล แล้วก็กลุ่มดาวที่หก ที่เป็นเหมือนการชุบชีวิตตัวละครได้หนึ่งครั้ง แต่มี cooldown สิบห้า นาทีนะครับ สองอันนี้ถือว่าดี แต่ถามว่ามันจำเป็นถึงขั้นต้องกดหาเลยไหม ผมก็มองว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ กลุ่มดาวที่หกเนี่ยโอเคนะครับ แต่ว่าอันที่สองก็ ดีกับบางตัวนะครับ ไม่ได้ถึงกับดีมาก เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องเอาเศษเพชรเนี่ยไปแลกก็ได้นะครับ ส่วนตัวของคายะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ธาตุน้ำแข็งโดยรวมเนี่ย มันยังค่อนข้างจะด้อยกว่าธาตุอื่น หนึ่งก็คือยังไม่มี artifact ธาตุน้ำแข็ง สองก็คือยังไม่มี content อย่างใน Abyss หรือศัตรูตัวไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ธาตุน้ำแข็ง ในการสู้ คือธาตุน้ำแข็งในตอนนี้เนี่ยหลักๆแล้วเอามาแค่ทำลายโล่ของฟาตุยธาตุสายฟ้า นะครับ แล้ว การทำลายโล่เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะ คือคายะเลเวลหนึ่งกับคายะเลเวลแปดสิบของตันเนี่ย สามารถทำลายโล่ฟาตุยสายฟ้าภายในสองครั้งได้เหมือนกันเลยนะครับ เอ่อการทำลายเนี่ยมันอยู่ที่ skill แต่ไม่ได้ขึ้นกับ damage นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยคายะเราเอามาแค่ทำลายโล่น้ำแข็ง ไม่จำเป็นต้องเพิ่มกลุ่มดาวอะไรเลยนะครับ แล้วคายะเนี่ยเป็นตัวน้ำแข็งที่เน้น damage ส่วน skill นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะมี damage แต่ผมมองว่าตัวของชงหยุนหรือน้องไอติมที่จะมีให้เปิดหาใน ตู้ของจงหลีเนี่ย ผมมองว่าสามารถทำหน้าที่ damage ได้ดีกว่านะครับ ก็ดีคนละแบบ แต่ผมมองว่าชงหยุนเล่นสนุกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแลกกลุ่มดาวของคายะเลยจริงๆ สรุปก็คือทั้งตัวของบาบาร่าแล้วก็คายะนะครับ ไม่จำเป็นต้องแลกกลุ่มดาว ยกเว้นว่าอวยจริงๆนะครับ อยากได้กลุ่มดาวบาบาร่าเพิ่มเอามาช่วยล้างคำสาปหรือเป็นแม่ยกคายะเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่โดยพื้นฐานแล้วไม่แนะนำนะครับ ตัวมันดีแต่ไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มดาว คราวนี้มาในส่วนของอาวุธนะครับตระกูลรอยัลก็คือจะมี buff หลักเนี่ยเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเป็นดาบกับตัวธนูมันจะได้พลังโจมตีเยอะนะครับ แล้วพลังโจมตีพื้นฐาน สี่สิบสอง ขณะที่ สาม อันที่เหลือเนี่ยพลังโจมตีพื้นฐาน สี่สิบสี่ ซึ่งคือเยอะที่สุดในบรรดาสี่ดาวนะครับ แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงมา คราวนี้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีประโยชน์มากในช่วงต้นเกม เพราะว่าช่วงต้นเกมถ้าเราเน้นโจมตีเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม damage ให้ตัวละครได้มากที่สุด แต่ว่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะ drop ลงในช่วงท้ายเกม การใช้ค่าพลังหลักพวกอัตราคริ damage คริหรือฟื้นพลังงานเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าในช่วงท้ายเกม เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนะว่าทำไมนะครับ ขอมาที่ในส่วนของความสามารถก่อนก็คือ เวลาที่เราโจมตีทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่ติด critical มันจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวละคร แปดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้ ห้า ครั้งก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสคริตรงนี้นะครับ มันจะโดนล้างหมดเลยเมื่อเราโจมตีติด critical นะ เป็นการ reset ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันดีในช่วงต้นเกมตอนที่อัตราคริเราน้อยนะครับ มันทำให้เราติดคริได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าเป็นช่วงท้ายเกมเมื่อเรามีอัตราคริเยอะอ่าผมยกตัวอย่าง ถ้าเรามีอัตราคริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ความสามารถตรงนี้คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเราตีติดคริทุกครั้ง มันไม่มีโอกาสเพิ่มอัตราคริอะไรอยู่แล้ว ไม่มีประโยชน์เลยเป็นศูนย์ คราวนี้ถ้าช่วงท้ายเกมเรามองว่าอัตราคริเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ความสามารถตรงนี้ก็ drop ลงไปเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วอาวุธตระกูลนี้นะครับ มันโอเคในช่วงต้นเกม แต่ในช่วงท้ายเกมคือมีอาวุธอันอื่นที่ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้แลก เพราะว่าช่วงต้นเกมกลางเกมก็คือก่อน เอ อาร์ สี่สิบ นะ ผมมองว่ามันไม่ได้ยากมาก เราใช้อาวุธอันอื่นก็ได้นะครับ แล้วมันยังมีอาวุธหลายอันเลย ที่มันดีทั้งในช่วงต้นเกมกลางเกมยันท้ายเกมนะครับ อาวุธคราฟหลายอันก็ใช้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเอาตัวเศษเพชร ยี่สิบสี่ อันมาแลกนะ เราเอาไปกดกาชา ห้า ครั้งคุ้มกว่านะครับ นะ ตัวละครก็เหมือนกัน แทนที่เราจะกดอ่าแลกตัวละครเนี่ย เราไปกดกาชา เจ็ด ครั้งคุ้มกว่านะครับ เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือทั้งตัวละครและอาวุธไม่ควรแลกนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโออธิบายทุกค่าพลังนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆตรงนี้แล้วกัน ก็คือว่าการคำนวณ damage ในเกมนี้มันจะมี step อยู่ ประมาณนี้นะครับ ด้านขวา แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายแค่สองอันแรกก็คือ พลังโจมตีพื้นฐานนะครับ มันจะคิดจากของตัวละคร กับอาวุธมารวมกัน อย่างตรงนี้ผม สมมุติค่าเป็น สองร้อยห้าสิบ ของตัวละครแล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ ของอาวุธ รวมกันจะได้เป็นโจมตีพื้นฐานคือ เจ็ดร้อย หน่วย คราวนี้ step ที่สองเนี่ยเราจะเอาโจมตีพื้นฐานนะครับ มาคูณกับ หนึ่ง บวกผลรวมพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ยังไง ผมสมมุติว่าในช่วงท้ายเกมนะ ผมมีผลรวมโจมตีเปอร์เซ็นต์จาก artifact ทั้งค่าพลังหลักแล้วก็ค่าพลังรองเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือรวมกันทั้งหมด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะได้พลังโจมตี มาเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะ ก็คือเอาพื้นฐานคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้าผมเพิ่มจากอาวุธไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ พลังโจมตีก็คือจาก เจ็ดร้อย มาเป็น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนต่างถ้าเทียบกับ ก่อนใส่อาวุธเนี่ย มันจะอยู่ที่ สิบแปดจุดหกห้า นะครับ ตรงนี้ที่จะสื่อสองอย่างก็คือนะครับ การคำนวณเนี่ย โจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเอาทั้งหมดมารวมกันก่อน แล้วค่อยคูณ มันไม่ใช่การเอาโจมตีพื้นฐานมาคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก artifact แล้วค่อยไปคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอาวุธอีกครั้ง มันไม่ได้คำนวณแบบนั้น มันเอามารวมกันก่อนนะครับ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจาก buff โนเบสสี่ชิ้น buff ตัวละครอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ เอามารวมกันแล้วค่อยคูณ อันนั้นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือยิ่งพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ของเราเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะมี diminishing return ซึ่งก็คือผลที่เพิ่มมาเนี่ย มันจะลดลง ยังไงผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราจะเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเราก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีมันจะคูณสองใช่ไหม ความจริงก็คือไม่ใช่เนาะ เพราะว่า มันเอามารวมก่อนแล้วค่อยคูณ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่า จาก ห้าร้อย เป็น หกร้อย เนี่ย คือเพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนต่างจริงๆที่เพิ่มมาคือแค่ สิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายเกมเนี่ย ถามว่าเราใส่อาวุธที่เพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันยังเพิ่มความเสียหายไหม มันก็ยังเพิ่ม แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนช่วงต้นเกม เพราะฉะนั้นผมมองว่าการใช้พวก อย่างอัตราคิ damage คิ หรือฟื้นพลังงานเนี่ย จะเพิ่ม damage ให้ตัวละครในช่วงท้ายเกมได้มากกว่านะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามีพวก damage คิสูงๆเนี่ย พวกอัตราคิอะไรต่างๆนะครับ จะ เพิ่ม damage ให้ตัวละครได้มากกว่า ก็นี่คือคร่าวๆนะครับที่ผมจะสื่อถ้าใครอยากจะรู้แบบละเอียดเนี่ยแนะนำให้ดูวิดีโออธิบายทุกค่าพลังนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะกันนะครับวิดีโอนั้นถือว่าค่อนข้างสำคัญมาก นะครับผมในการปั้นตัวละคร นะครับโอเคนี่คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเช่นเคยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ